งานศพอัญญากลุ่มห้า
ครับก็ไหว้พระศิวลีเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาทางด้านนอกนะครับ เพราะวัดกลางเขาต้องใช้สถานที่นะครับยิ่งวันนี้เขายิ่งใช้สถานที่เลยนะครับเพราะมีการฌาปนกิจศพ นะครับในช่วงยามเย็นนะครับท่านก็อย่าไปจอด ก็คงจะมาจอดที่วัดตุ๊กตากันเป็นท่านที่ใจบุญสุนทาน นะครับที่เอารถเอาลามานะครับที่จะจอดสะดวกสบายก็ขอเชิญได้เลยนะครับที่วัดตุ๊กตาก็จอดจอดได้นะครับจอดได้ ครับอ่าเพราะว่าเราให้รถไปจอดที่นั่น ครับก็ ขอเชิญทุกท่านเลย ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลย นะครับท่านจะทำอะไรก็จะทำอะไรก่อนหลังนะครับถามคณะกรรมการ
ดีก่อนนะครับ จุดที่สองด้านข้างท้าวเวสลอดราหู ทุกคนต้องไปลอดราหูนะ เพราะเราไม่ได้ทำขอขมากรรมนะครับ ให้ราหูกินเคราะห์กินโศกเรา ราหูที่วัดเป็นราหูใต้โบสถ์นะครับ จะอยู่ตรงด้านข้างนะ ให้คนให้ทุกคนไปลอดด้วย เสร็จแล้วใครเกิดวันจันทร์ปีนี้ตกอุบาทนะครับ วันเสาร์ตกโลกาวินาศวันจันทร์กับวันเสาร์เข้าชงสองวันนะครับ เวลาที่เราไปไหว้ด้านข้าง จะมีพระองค์หนึ่งนั่งอยู่เป็นรูปเก้าเสียน ให้คนที่เกิดวันจันทร์ วันเสาร์วันศุกร์นะครับ วันศุกร์กำลังจะออกชงนะ ให้คนที่เกิดวันจันทร์ วันเสาร์วันศุกร์ไหว้ด้วยนะครับ องค์นั้นเรียกว่าเศรษฐีนวโกฏหนุนเรื่องการเงินการงานโชคลาภให้แก่คนที่เกิดในวันที่ชง หรือใครทำงานได้เงินมาเยอะก็ไม่เหลือ ได้น้อยไม่เหลือเหมือนกันไหว้ได้เหมือนกัน เพราะหนุนเรื่องการเงินโดยตรงนะครับ จุดที่สามช้างเอราวัณด้านหน้า สุขภาพร่างกายหน้าที่การงานขอเลยใครสุขภาพไม่ดีลอดท้องช้างให้ลอดเก้ารอบนะครับด้านหลังช้างจะเห็นว่ามีโลงศพวางเยอะๆใครที่อยู่ในห้าลักษณะดังนี้แนะนำให้นอนโลงหนึ่งเคยด่าพ่อด่าแม่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้เสียน้ำตาสองเคยทำแท้งให้เงินเข้าไปทำแท้งแนะนำเข้าไปบอกกล่าวสถานที่ตรงนั้นตรงนี้สี่ธุรกิจสีเทาร้อยละยี่ร้อยละสามออกดอกเงินกู้นะห้าเคยโกงเอ้ยสี่เคยโกงเงินเข้ามาห้าภาคลูกภาคผัวภาคเมียเขานะครับเวลาที่เราไปลอดท้องช้างเสร็จใครที่คิดว่าตัวเองเคยทำหนึ่งในห้าอย่างนี้แนะนำให้นอนโลงเพราะว่าหนึ่งในห้าอย่างนี้กรรมพวกนี้แรงและติดตัวนะครับถ้าไปแล้วเราไม่กล้าลงไปนอนในโลงเอาเก้าอี้นั่งเอามือแตะที่โลงได้เหมือนกันให้พระบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้เรานะครับเสร็จแล้วจุดสุดท้ายจุดที่สี่เดินลงแพแม่น้ำไหว้อนันตนาคราชสูงยี่สิบเอ็ดเมตรการเงินการงานโชคลาภขอเลยตรงนั้นเสร็จแล้วให้เราปล่อยปลาหนึ่งตัวนะครับมาครอบครัวปัจจัยน้อยตัวเดียวพอใครจะทำเกินจากนั้นก็แล้วแต่แนะนำว่าเวลาที่เราไปไหว้แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับตั้งใจทำอย่างตอนลอดราหูนะครับขาเข้ามีคาถาท่องให้ครบตรงกลางราหูอีกมีคาถาท่องให้ครบขาออกอีกมีคาถาท่องให้ครบคาถาแต่ละจุดละจุดจะไม่เหมือนกันนะครับตั้งใจทำตั้งใจไหว้นะครับยังไงก็ขออนุโมทนานะครับให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาลงพระลักษณ์หน้าทองในวันนี้กลับไปแล้วดีกลับไปแล้วรวยกลับไปแล้วเจริญรับเงินมือซ้ายรับเงินมือขวาเหลือกินเหลือเก็บเปิดทั้งนะเมตตาเปิดทั้งวาจาเรียกทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภไหลมาเทมากลับไปรวยๆทุกท่านนะครับสาธุ นั่งเลยครับ นั่งเลยจ้าเชิญกัน
ไหนอะไรยำปุ้น
เสร็จแล้วก็ไปสามเสร็จแล้วก็ลงคาเฟ่เลยครับ ลงก็
การจัดในนี้ ในขณะนั้นนะไปปล่อยปลาไปให้อาหารปลา ทำบุญต่อชีวิตนะเพื่อชีวิตของเราจะได้สดชื่นนะสดใสมีพละกำลังที่แข็งแรงและดีขึ้นนะ
นั้นไม่เสียหลาย นะครับไม่เสียหลาย ไม่เป็นทุกข์เพราะว่าถ้าทำให้เป็นทุกข์แล้วเนี่ยท่านมีน้อยท่านทำมากเนี่ยท่านนาทีก็ระมัดระวังด้วยในเรื่องการทานอาหารก็ทำให้ดูราคากันสักหน่อย ครับก็สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเห็นเข้าไปนั่งแล้วไปทักทายก็โอ้ ก็มาดูมาชมกัน ครับก็ขอเชิญนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับก็ท่านไปจองคิวกันก่อนนะครับท่านไปจองคิวกันก่อนเพราะว่าจองคิวไว้ก่อน มันจะ ได้จองคิวแล้วก็ ค่อยๆนะครับก็ใจเย็นๆกัน นะครับก็รอสักนิดนึง นะครับเพราะว่าเขาช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าเห็น พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญเนี่ยพอเข้ามาในคณะกรรมการคณะกรรมการเนี่ยนะครับว่าตรงไหนที่เขา ที่ทำการแสดงนะครับ พญานาค ก็ สักพักท่านก็ออกมา นะครับแล้วเราก็จะ สาว่า ก็ทางหู แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นรอบเข้ามาก็
มือวนรอบใต้ท้ององค์พญานาคหนึ่งรอบแล้วมาให้พระคุณเจ้า ให้พระคุณเจ้าประพรมน้ำพระพุทธมนต์ มีแต่คุณงามความดีมีแต่ดีกับดีทั้งนั้นเลยเพื่อเสริมชีวิตเสริมดวงเสริมบารมีให้บรรดาพุทธศาสนิกชนเชิญจ้านะเสร็จแล้วก็ไปปล่อยปลาให้อาหารปลาปล่อยชีวิตจ้า เชิญจ้าทุกท่านที่ ร่วมทำบุญเสร็จแล้วกำลังเดินทางกลับเราก็ต้องแผ่เชิญจ้า เข้ามาใน ทุกท่านที่ มา
ที่เกิดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไปไหว้ที่จุดใหญ่ในพระศิวลี
ดูกันเนี่ย